สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัวของ ALMERA นะครับตัวนี้ 2021 นะครับตัวนี้ก็ เราติดตั้งนะครับตัว ARES CarPlay นะครับ จริงๆไม่เรียกว่าติดตั้งก็ได้นะครับคือจริงๆเราแค่เสียบ USB นะครับผ่านทางพอร์ตด้านล่างนะครับนี่ตัวกล่องของ ARES นะครับ ถามว่ามันคืออะไรนะครับ ARES CarPlay เนี่ยนะครับจะส่งนะครับ Data นะครับทั้งภาพและเสียงนะครับผ่านตัวช่อง USB นะครับของรถลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะเอากล่องรุ่นนี้ไปเสียบกับรถรุ่นอื่นก็ได้ที่มีระบบ Apple CarPlay นะครับก็จะได้ระบบหน้าตาแบบนี้นะครับส่งผ่านข้อมูลขึ้นไปข้อดีหนึ่งคือเราไม่ต้องไปปลดล็อกหน้าจอเลยนะครับไม่ต้องไปรูทเครื่องไม่ต้องเอามือถือ iPhone ไปรูทเครื่องนะครับเพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการที่ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ในมือถือเครื่องนั้น เพราะว่าอย่างมือถือถ้าเอาไป jailbreak นะครับอย่าง Android ก็เอาไปรูทเครื่องนะครับก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เราไม่ต้องปลดล็อกจอนะครับเรา ทำงานได้เลยนะครับผม มี YouTube นะครับมี Netflix นะครับมีทีวีออนไลน์นะครับดูบนนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราแชร์ hotspot มือถือไปก็จบแล้วครับมีแค่นี้เองนะครับย้ายคันได้ด้วยนะครับไปรถรุ่นไหนก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านนี้ก็ติดเรื่องเสา GPS เข้าไปด้วยนะครับเนี่ยเสา GPS ก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นโลโก้ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับทีนี้ เมื่อเรามีเสา GPS module นะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่ไม่มีก็ไม่สามารถเปิด map อย่างนี้ได้นะครับนี่ผมสั่งนำทางไว้นะครับ นี่จะให้ดูเรื่องการทำงานของตัวเครื่องนะครับ Big C นครสวรรค์ จะมีหน้าต่างขึ้นมาด้วยนะฮะ นี่ฮะ ไหลลื่นเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
แล้วลูกค้าที่บอกไม่ลื่นเนี่ยต้องดูนะครับของท่านเองเนี่ย เป็นรุ่นแรม4หรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดหรือยังนะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลก นี่สั่งเสียงครับ ให้ดูนะครับ นี่ผมยังไม่ได้อัปเดตแอปเลยนะปึ๊บขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าต้องใส่ ID ลูกค้านะครับเปิด YouTube นะครับ นะครับ YouTube Render ขึ้นมานะครับ เปิดนะครับ
พูดถึงเกณฑ์ทหารกันไปที่อ่างทองสักหน่อย วิ่งแก้ผ้าแก้บนครับงิ้วแก้ผ้าเคาะปี๊บให้
การ์ตูนโดราเอมอน เน็ตผมใช้แค่10 เมกนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมใช้ Wi-Fi กัน
จะเป็นม้าอะไรไปดูครับ
เน็ตเป็น10 เมกของ True ครับ ไม่ต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาต่อครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมี Netflix ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ USB นะครับ สามารถต่อเพิ่มที่อุปกรณ์เราได้นะครับ ก็คือเล่นเพลงนะครับ ไฟแฟลกด้วยครับ MP3 ได้อยู่แล้ว แล้วก็วิดีโอนะครับได้ MP4 นะครับ Full HD ได้นะครับ แล้วก็ใส่ Hard Disk External 1 TB นะครับ ในส่วนของตัว ก็สามารถที่จะเคลียร์แรมได้นะครับ แล้วก็ลบแอปที่มีการติดตั้งเพิ่มได้ด้วยนะครับ จาก Play Store นะครับ ส่วนเรื่องของการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi นะฮะ ก็รับอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ เช็คนิดนึงนะฮะว่ารับได้จริงหรือเปล่านะครับดีเกาะไปเสร็จแล้วรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเดิมนะครับ กดออกไปนะครับ นี่คือหน้าจอระบบเดิมนะครับ กดเข้ามานะครับ นะฮะลื่นไหลลื่นเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเคลียร์แรมไปแล้วผมเปิดดูให้ดูอีกรอบนะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลก ไหลลื่นนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นนะครับ สามารถย้ายคันได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ซื้อ GPS Module ไป แต่เราก็สามารถที่จะดู YouTube ดูทีวีออนไลน์นะครับ Netflix ได้ด้วยนะครับ ย้ายคันไปได้ทุกคันเลยนะครับ รถของท่านจะต้องเป็นวิทยุที่มาจากโรงงาน แล้วก็กลุ่มวิทยุ Kenwood ได้นะครับ ที่มีระบบ Apple CarPlay ในตัวนะครับ เสียบปุ๊บเล่นได้เลยครับ ขอบคุณครับผม